อย่า พลังกระสุนวงจักร
ไอ้เจ้ารูปหล่อ
โคตรเหี้ยเลย
พูด มึงจะหนีไปไหน
สวัสดีท่านผู้ชมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมที่มันไม่มีคิดว่าใครเขาจะมาเล่นกันนะครับผม <laughs>
สวัสดีครับผมคุณผู้ชมฮะวันนี้เรามา เล่นเกมสายตีนะครับผม
ใช่แล้ว <laughs> เสียงโคตรดังเลยสัส <laughs> เสียงมึงแม่งอย่างดังเลย ไปเป็นพิกโกโลไป <laughs> ไม่ใช่ นี่มึงต้องเป็นตัวนี้นี่
เซล
เซล
เซลขายประกัน
<laughs> ไม่ใช่ เบจิต้านี่เขานับเป็นตัวร้ายไหมหรือว่านับเป็นตัวดี
ภาคแรกใช่แต่หลังๆก็ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เบจิต้ากู
ไปเลยอ่ะคนชอบปุ๊บไปไกลเลยทีนี้
ตกลงนายเป็นตัวร้ายใช่ไหมเพื่อนงั้นกูเป็น
แน่นอน
ตัวดีแล้วกันแต่ว่าเราจะเป็น อีกโลกคู่ขนานหนึ่งนะเราจะไม่ได้มาเป็นแบบเรื่องเดียวกันนะกูเป็นลูฟี่เลยสัส <laughs>
มึงแบบว่า มึงหลุดทะเลมากอ่ะ
เฮ้ยโจโจ
โอ้
อะไร อะไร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  โอ้ยโอ้ยเหี้ย ปิวกูปิวอ๋อสโลสโลสโล
เฮ้ย
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ยเซลโอ้ยเซลไอสัตว์เซล ใจเย็นเซล
เซลล์ขายประกันนะรู้จักปะไอ้หนุ่ม
ไม่รู้จักไม่รู้จักโอ้ยโอ้ยปิวปิว โอ้ยโอ้ย เอ๊ะมันมีพัดนี่หว่าไอ้เหี้ยเก็บพัดมาด้วย
นี่นี่นะนี่นะ
เฮ้ยอะไรวะนั่น
ไอ้โต้กู
โอ้ยกูหมุน
มึงจะไอ้โต้กูนี่แน่
โอ้ยโอ้ย
ไอ้โต้กูโต้ไอ้โต้กู
ใช้ท่าไม่ตายดิใช้ท่าไม่ตายดิกดโอ
อะไร อาไม่ฮะอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
นี่แน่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 
เฮ้ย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 ไม่ทัน
ขอจับหน่อยขอจับหน่อยโอ้ยโอ้ยปิวปิว
เอาดาบมาดิเอาดาบมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้โอ้ยโอ้ย
อือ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  ทำอะไรโอ้
นี่ไงแล้วทำแบบนี้ไง ทำแบบนี้ไงแล้ว
โอ้ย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 ลุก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 
นี่ โอ้ยดี
เฮ้ยหิวข้าวหิวข้าว
ดี
ไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยโกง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 เกินไปแล้ว
อยู่โอ้ย
เอ้ยเอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ อ้าวมึงก็ชนะดิอย่างเงี้ยโอ
ใช่
้
ยืนเฉยๆก็พอเพื่อน <laughs>
อะไรวะ
อ๋อครับหมูก็อร่อยเหมือนกันเลย
นี่อะไร <laughs> เรามาสู้กันสองคนดีกว่านี่เรามาสู่ดาวบ้านเกิดเดี๋ยว
ดาวนาแม่
ดาวนาแมก นี่ฟิเซอร์ ควยแล้วเนี่ยควยแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยเป็นเป้าเป็นเป้าเป็นเป้า
โอ้ย
<laughs> โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร เจอกูนะนี่ลูกบอลเก่งจิ โดน ว้าย
หลบ หลบหลบ
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่ โอ้ยให้กูปล่อยพลังก่อน
ไม่เอาไม่ปล่อย
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอาต้าอินสติง <laughs> ไม่ใช่ละ
โอ้ย
ลูกบอลเกนจิ หนีไปไหน พีเซอร์แกตาย อ้าวไม่มีเหี้ยอะไรเลย
นี่แน่นี่แน่มึงโดนมึงโดนโดนกู
อะไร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  ทางนี้ทางนี้ไอ้หนุ่ม โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยเหี้ยตกกูตกอะไรกูตกอะไร
แพ้ไหนนายบอกว่ามันกากไงแพ้ออกก็ออกกากอ่ะ
แพ้ได้ไงวะ เอาแสดงว่ากูกากเองใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
ถ้านายคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นก็คงใช่ มันโดนตายเลย
พูดอะไรพูดอะไร กูต้องเป็นพระเอกไง นะ
เนี่ย
กูต้องเป็นพระเอก
งั้นกูก็ต้อง
เป็นเพื่อนพระเอก พอ
<laughs> นี่มึงเจอนี่ไม้พัดกู
กิเซ่ มารับพลังกับ โอ้ยเหี้ยกาก
นะฮะ ไม่โดนฉันหรอกนะนารุโตะ
ไอ้เหี้ยพลังโคตรกากเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
อีเก อีเก ลูกผู้ชายต้องมาสู้กันตัวต่อตัวสิซาสึเกะ อย่า พลังกระสุนวงจักร
ไอ้เจ้าลูกหลบ
โคตรเหี้ยเลย
พูด มึงจะหนีไปไหน พูด หนีไปไหนอึ๊บ
มาดิมาดิดาบกับพัดอะไรแรงกว่ากันมาดิ โอ้ยเหี้ยดาบแรงกว่าพัดก็แรง
รัวไอ้เหี้ยรัว
รัวรัว
ไอ้เหี้ย โอ๊ย โอ๊ยหยุด
ไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน
โคตรเหี้ยเลย
ไม่รอดไม่รอด ไปไหน กลับมา
ไม่กลับไปหรอก
กลับมามาโดนพัดตีซะดีๆกลับมา
กูไม่กลับ
มึงมีดาบมึงสู้โอ้ย เอา
สู้นะสู้
พัดหาย กระสุนวงจักรจงทำงานอยู่นี่ยออย่าหนี เนี่ยมึงเป็นอย่างเงี้ยไอ้สัส เฮ้ยมาให้กูโดนมึงดิมาลองหน่อยลองหน่อยเร็วเลยแป๊บ9 วิอ้อเหือ เฮ้ยลองก่อนลองก่อนแป๊บนึงอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉย เย้ ใช้ทำไมวะ
เออ โอเวลาเช้าโอ้ย
อุ้ย เอามันให้ลงว่ะกูเจอของดีแล้วเพื่อน แง่
ไอ้เหี้ย
กูลงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอเค
โอ้ยอย่า อย่าอย่า
มึงสู้กูไม่ได้หรอกจริง กูมีพลาดด้วย
โอ้ ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้ย
โซโลโซโล มึงตายเลยโซโลมีดาบใช่ไหมซันจิมีพัด ซันจิมีพัดไอ้สัตว์ โอ้ละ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 ล่วงล่วงไอ้เหี้ยล่วงทั้งคู่ เอาไอ้เหี้ยลงอีก แม่งไม่ได้สู้หรอกวันนี้
โอ้ย เต็ม เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะจิ้ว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 ไอ้เหี้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อน
เออ
อู้อู้ตาย <laughs> ตายคู่ไอ้สัตว์ ตายคู่
เอ้ยไม่โดนได้ไงวะเฮ้ยคุณเล่อ้าว
กูเลย
คุณเล่มึงโดนกู
ไปไหน
อ้าว หลุดไปไหน หลุดไปไหนวะล่ะ
ไปไหนอะ ไอ้เหี้ยหลุดไปไหน
ถ้าไม่ตายกูหลุดเอาไว้นอกแมปเลย
เอา dragon ball กับวันพีซดีกว่า เอาแบบสถานที่โล่งๆดีกว่ามา
Get ready. Fight!
โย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  ขอจับตัวหน่อยนามิขอจับตัวหน่อย ขออุ้มหน่อยหวยเหี้ยไม่ให้กูอุ้มเลย เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูยา นี่แน่
เฮ้ยอย่า
<laughs> กลัวแล้วสิ
มึงอย่าแล้ว
กลัวแล้วสิกลัวแล้วสิกลัวแล้วสิ
มึงอย่า
กลัวแล้วสิ
ไปไหนกัน
<laughs> กูหนีก่อนนะ
มึง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง กลัวแล้วสิ โคตรเหี้ยเลย โอ้ยโอ้ยพัดกูล่วง จับหน่อย
ไม่โดน
นี่ไงพุ่งไปเลย โดนซะ คันเซนโก้ เหี้ย
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย แกโตยน้องมี เอาดิ โอ้ยเหี้ยกูโดนอีก
<laughs> กูยาวกว่ามาโทษทีเพื่อน
มึงยาวเหรอ โอ้ยตายเลยเย้ย
ใช่ เห็นไหมล่ะเพื่อนฉันยาวกว่า
เย้ย ข่วยเหี้ยเลิกเล่น
<laughs> เอาไอ้แพ้
เลิก
ลำโพงกู